ไปคุณผู้ชมเดี๋ยว แม่เผื่อใครอยากซื้อหวยตามวันนี้นะ นี่นี่เดี๋ยวมาเปลี่ยนป้ายลูกค้าท่านนี้กัน
ไหน
นี่ เลขอะไรเนี่ย ห้าห้าเจ็ดศูนย์นะ เผื่อใครแบบว่าวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะซื้อหวยเลขอะไรดีนะ นี่ห้าห้าเจ็ดศูนย์ งบ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ซื้อวันนี้นะครับ
โอ้ผ่าพันเลยอ่ะ
<laughs> แม่ วี ไอ พี จัดเลยนะ คือมาเช็ดรถนี้ เอ้ย มาเปลี่ยนป้ายให้ลูกค้านี่ก็ต้องเช็ดรถนะ
ใช่เช็ดให้เลย
โอ้โห
นี่อันนี้เลขป้ายแดงต่อไปจะตาม
เออนี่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 คุณผู้ชม ผมจะบอกอะไรให้ สำหรับใครที่ซื้อไอ้รุ่นรถเอ่ออะไรนะ Active เนี่ย บางคนบอกว่าประตูฝาท้ายมันไม่ใช่ไฟฟ้า แล้วมันหนักไหมนี่ ผมเปิดให้ดู
ไม่นะ
มันเป็น มันไม่ใช่เหล็กนะ คุณผู้ชม วัสดุเนี่ย วัสดุมันไม่ใช่เหล็กนะ เขาเรียกว่ามันเป็น อ่ะ เรา เราเข้าใจง่ายๆ ภาษาบ้านเราเหมือนคล้ายๆ เหมือนพวกไฟเบอร์อะไรพวกเนี้ยนะฮะ แล้วดูตอนปิดมันเบานะคุณผู้ชม เดี๋ยวหนีบมืออีก <laughs> อ่ะ เนี่ย เห็นไหม เปิดมันก็เบาๆนะ เนี่ยมันก็ดีดขึ้นเอง
เบา
เอาลงก็เบาๆ
ลูกส้มก็เปิดได้เด็กก็เปิดได้
เออ เนี่ยคุณผู้ชม ฉะนั้น คือถามว่าไฟฟ้าน่ะมันก็ดีแหละ มันช่วยในเรื่องความสะดวก แต่ว่าถ้าเราอ่ะจะซื้อรุ่นนี้จริงๆ เพราะว่าเราอยากได้รุ่นนี้เอาไปแต่งแบบเนี้ย อ่ะ เนี่ย มาแต่งแบบเนี้ย อ่ะ แล้วแบบ คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ไม่ ไม่ต้องแบบเสียดายตังเวลาแต่ง เพราะว่าไม่ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ซื้อตัวล้านสี่ล้านห้าอย่างงี้ใช่ไหม อ่า ฝาท้ายไม่ใช่อุปสรรคนะ ผมบอกเลยอย่างหนึ่งนะ นี่ จะได้เปลี่ยนวันไหนนี่
นี่แหละวันนี้แหละจะเอาถ่ายรูปไงเอาถ่ายรูป
อ๋อ วันนี้เนาะ ถ่ายรูปอะไร
ถ่ายรูปโพสต์ไงว่าแบบเปลี่ยนป้ายแล้วนะอย่างเงี้ยื
อ
ก็เลยต้องแบบรถต้องฉันล้างมาเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนป้ายแล้วฝนมันก็ตกช้าจากโนนสูงมาพี่ไม้
ม อืม
ก็เลยได้ซื้อ
อันนี้รถของเซลล์ส้มๆ คนโนนสูงนะคุณผู้ชม
แต่จะไม่ได้โกงใครนะ
<laughs> เซลล์ส้มๆ
น้ำพักน้ำแรงนะอันนี้
เซลล์ส้มๆ คนโนนสูงนะครับ
คนโนนคนโนนสูงที่ชื่อดังมากเลย
นี่นี่คันนี้มีเปลี่ยนเบาะหนังด้วย มีอะไรอยู่ในรถไหมเนี่ย
ก็มีของลูก
นี่
เลอะมาก ลูกกินข้าวตอนเช้าอ่ะตุ๊กตา
เอารองเท้าไม่ไม่เอารองเท้าวางไว้บนเบาะด้วยเหรอ
เบาะหนัง <laughs> เอาไปไว้ข้างหลังเลยเดี๋ยวน้องก็แบบน้องมาใส่ไง
นี่นี่งานเบาะหนังนะ
เนียนมาก
ขายเองหุ้มเองนะครับ ขายให้ลูกค้าด้วยหุ้มเองด้วยเท่าไหร่วะอันนี้
หมื่น
หมื่นห้าใช่ไหม
ใช่หมื่นห้าถ้าเกิดว่า
อันนี้อันนี้
อันหนาน่ะหมื่นแปด
อันนี้ถ้าความเข้าใจง่ายๆคือเป็นหนังเทียม นะครับ ถ้าหนังแท้ หมื่นแปดนะครับ แต่หนังเทียมนี่ บางคนบอกว่าตอนติดใหม่ๆอ่ะที่เราส่งรูปให้คุณผู้ชมดูอ่ะทำไมมันเหมือนมันยับ ใช่ไหมแต่ดูครับพอใช้ไปพอนั่งไปเนี่ย เห็นไหมมันจะเลอะมันจะตึงเข้ารูปแล้ว นะครับเนี่ย
ตอนแรกมันยังไม่เข้ารูป
อ่า มันจะเข้าไม่ยังไม่เข้ารูปมันก็เหมือนจะยับยับนิดนึง
ใช่แต่พอ พอเรานั่งไปมันก็เริ่มแบบ
ใช่
นั่น
เนี่ยเห็นไหมมันก็สวยนะคุณผู้ชม
ไอ้ตรงนี้ก็หุ้มแบบดีมากเลยนะ ไม่ใช่ว่าไก่กาละเล่นะ
เนี่ย
ตรงที่แบบพักแขนอะ
ทำไม
มันแน่นนิดนึง
อ่ะนี่
เนี่ย ก็หุ้มดีมาก ไม่ใช่ว่าแบบเนี่ย ตรงดึงดึงใช่
ไอ้ที่วางแก้วน้ำมันอยู่นี้นะ
ใช่
เดี๋ยวบางคนบอกว่า เอ๊ะ เอาลงมาทำไมไม่เห็นมีที่วางแก้วน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันละเอียดที่สุดแล้วถ้ามาดูงานให้ดูตรงนี้
อ๋อคือตรงอื่นไม่ดีเลยดีอยู่จุดเดียว
ใช่ ดีดีตรง
<laughs>
แต่
อันนี้คุณใส่ล้ออะไรมา
อันนี้ล้อ ที อี สามสิบเจ็ด เลเซอร์ เลเซอร์ขาวงานของ
จีน
งานที่มันงานของไทยนี่แหละ
<laughs>
ยาง อันนี้ขอบสิบแปดนะ แต่ว่ามันเต็มซุ้มพอดี
ขอบสิบแปดยางเบอร์ จะดูให้เผื่อใครอยากใส่ตามนะครับ สอง เฮ้ย เบอร์อะไรนี่ สองแปดห้าทับหกสิบ
มันจะมีสอง
แปดห้าหรือหกห้า เลขแปดนะนี่ สองแปดห้าคุณผู้ชม
สองแปดห้า
คือมันได้หน้ากว้าง แต่ถ้าเกิด อ่ายางที่ อ่า เบอร์ศูนย์ที่เราใช้ก็จะเป็น สองหกห้าหกสิบ นะครับ หมายถึงว่ายางเดิมโรงงานนะ แต่อันนี้จะขยายหน้ายางให้กว้างขึ้น เป็น สองแปดห้าทับหกสิบ
คุณมามาถ่ายล้อหน้าเนี่ย อันนั้นฉันฉีดไม่ถึง
เข้าไหม ก็ให้เขาดูดิเบื้องหลังชีวิตจะให้แต่ดูแบบสิ่งดีๆได้ไง
เอากันเนี่ยล้อที่มาฉีดถึงเนี่ย
เออ นี่ถ้าเปิดห้องเครื่องนี้ตกใจเลยนะเนี่ย
<laughs> ฉีดมาแล้ว ฉีดมาแล้ว
อ๋อ
ฉีดมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วไปล้างรถ เขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้าเกิดฝนตกอ่ะ ให้เอากลับไปล้างอีกรอบนึง ฉันไม่กล้า เขาล้างให้ฟรี
อืม ที่ไหน
ที่โนนสูงก็เลย
เออดีเถอะวะ
ไม่กล้า แบบเกรงใจเขา
โนนสูงก็มีคนดีแล้วเนี่ย
<laughs> ร้านเขาอยู่ตรงข้างอำเภออ่ะ เป็นลูกค้าเราเนี่ยแหละ
เออนี่เดี๋ยว เดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมแบบเราพูดอะไรถึงคนโนนสูงคืออย่างนี้ อันแบบเราแซวกันเฉยๆ คือมันมีศูนย์ ศูนย์รถยนต์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ที่เป็นข่าว คือแบบว่าลูกค้าน่ะโอนเงินเข้าบัญชีเซลล์
ข่าวดังเลยแหละ
แล้วไม่ได้รถ ใช่ไหม แล้วไม่ได้รถเขาก็เลยเหมือนขึ้นว่าเป็นแบบว่าโชว์รูมโนนสูง
ใช่ คนเออโนนสูงก็แบบ
เราก็เลยแซวกันเล่นว่าเอ้ยเออ
แถวส้ม
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือจริงๆผมจะบอกงี้นะ เวลาทุกท่านน่ะจะโอนเงินนะครับ คุณผู้ชมอย่าไปโอนเข้าบัญชีเซลล์ นะครับ
ถ้าเกิดเป็นชื่อบุคคลน่ะ ให้ถามเลยว่าเป็นบัญชีของใคร
ใช่
เพราะว่าจริงๆมันต้องเป็นบัญชีบริษัท
ให้ ไม่ใช่ ให้เป็นบัญชีบริษัท หรือว่าท่านจะจ่ายค่าของแต่งก็โอนไปบัญชีร้าน ซึ่งพวกผมไม่เคยทำอยู่แล้วในการโอนเงินบัญชีเซลล์ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าผมทำนะ มันก็เหมือนเป็นการแบบว่าเราทุจริตบริษัทด้วย
ใช่
นะครับ แล้วก็ทุจริตกับลูกค้าด้วยแล้วมันก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ย
ตัดช่องทาง อืม
ถ้าเกิดเจอเจอเหตุการณ์แบบนี้ ฉะนั้นของเราอ่ะจะเป็นบัญชีคิงยนต์เลย ให้ให้ทุกท่านโอนนะครับ ปลอดภัย ปลอดภัย นี่บางคนบอกว่าเอ้ยน้องส้มแม่งตัวเล็กขนาดนี้มันจะขับได้ไงนี่คือรุ่นนี้ผมจะบอกให้ตัว Active อ่ะเขามีตัวยกเบาะเห็นไหม
ฝากบอกเขาด้วยนะที่เลอะน่ะเดี๋ยววันนี้ถูกหวยจะลงหินคุกให้
นี่ นี่เอาเอาหินคุกลงในรถ
<laughs> ลงที่บ้านนั่นแหละ
อ๋อลงที่บ้านนึกว่าเอาหินคุกใส่ในรถ
ทางยังเป็นขี้โคลนอยู่เลย
นี่ คือคือมันสามารถยกเบาะได้นะแล้วคุณผู้ชมดูอะ ใครมันจะไปขึ้นนั่งได้ถ้าไม่ใช่เจ้าของรถดูดันเบาะมาซะขนาดนี้
ก็ได้อยู่นะเนี่ยคุณ
เนี่ยดูดิ
ลงแล้วพอดีสิ
นี่ถ้าผมขึ้นนะต้องสไลด์เบาะมาแบบสุดอะ
ลูกค้าบอกว่าไงพาไปลูกค้าไปทดลองขับมิวลูกค้าบอกว่าอุ้ยเบาะหลังกว้างมากไม่ใช่เซลล์ขยับมาจนถึงนี่แล้วลูกค้าเหยียดขาได้เลย
อืม แล้วก็มีแต่งอะไรคันนี้ นี่มีใส่ไฟไฟตัดหมอกใส่ยัง
ก็มีแค่จอ ไม่ได้ใส่
ยังไม่ได้ใส่ แต่อันนี้มันได้
อันนี้กำลังมา
แต่อันนี้มันดีนะมันได้ไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วแล้วกระจังหน้ามันสวย
ใช่สวย
ต้องบอกว่าตั้งแต่อีซูซุทำ มิวเอ็กซ์ มานะคุณผู้ชมในรุ่นตัวเริ่มต้นเนี่ยคือรุ่นเนี้ยขายดีที่สุดแล้วนะ คือตัวใหม่ตัวเนี้ยที่เป็นโฉมเนี้ยถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยขายดีที่สุดแล้วดีไม่ดีผมว่าดีกว่าตัวท็อป
ขายดีกว่าตัวท็อปด้วย
ใช่เพราะว่าหนึ่งในราคาที่มันไม่สูงมากมันเกินสี่ประตูไม่เยอะหรือบางทีก็ถูกกว่าสี่ประตูในตัว vcross นะอะ
อ่า
แล้วได้รถเจ็ดที่นั่งอ่ะคุณผู้ชมดูก็นั่งได้เจ็ดคนเหมือนกันกับตัวท็อปนะ นี่ครับ
ก็เราก็แบบไปเพิ่มจอเพิ่มอะไรเอาแบบในสิ่งที่เราแบบ
จำเป็นต้องใช้
จำเป็นต้องใช้
อ่า
อย่างส้มแบบ ระดับสายตาไม่ดีอย่างเงี้ยก็ก็คือสิ่งเดียวเลยที่ต้องการต้องถอยหลังเวลาที่เราถอยหลัง
อืม
แค่นั้นเอง
อันนี้ใส่จอใส่กล้อง
ใช่
นี่มีจอ โอ้มีจานข้าวด้วย
รองเท้า รองเท้ามีทั้งรถก็บอกว่าไปส่งลูกตอนเช้า
<laughs> นี่ คุณผู้ชม คุณผู้ชมรู้ไหมทำไมถึงถึงใส่เบาะหนังถ้าไม่ใส่เบาะหนังแล้วกินข้าวแล้วคุณผู้ชมคิดดูดิ
ใช่อันนี้คือแบบ
เบาะผ้าถ้ามันเลอะขึ้นมามันจะเป็นยังไง
คือเวลาไปไหนน่ะลูกมันต้องกินข้าวตอนเช้าแล้วแบบบ้านส้มไกลไงพี่ต้นอือชีวิตประจำวันเลยคือ
อ๋อ มีมีกระโถนอยู่ในรถไหมกินขี้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในรถไม่มีอ๋อยังไม่มีนะ
<laughs> ขี้ยังไม่มี แต่ว่าก็มีพวกถังขยะมีขนมอย่างเงี้ยอันนี้คือเอาของลงรถแล้วนะปกติคือแบบ
อ่า อืม
น้องอ่ะจะไปปูผ้านอนนะที่พับเบาะ
อืม
เอาที่นอน สามจุดห้า ฟุตออกอืมกำลังสั่ง
อืม
topper ที่นอนในรถน่ะมา
เขาเรียกว่าอะไร
topper
มันคืออะไรวะ
ไอ้ที่มันใช่ใช่นิ่มๆอ่ะนั่นแหละเนี่ยนี่คือชีวิตประจำวันเลยเนี่ยรองเท้าก็ทางรถ
อ๋อไอที่ปูข้างบน นี่นี่ร่องรอย นี่ร่องรอยอารยธรรมนี่
<laughs> นมด้วยมีกินนมกินขนมอย่างเงี้ยนี่ถ้าเกิดว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นกำมะหยี่ก็จะแบบนี้เลย
ต้องใส่ไอ้นี่เดี๋ยวผมปูพื้นอ่ะ
จะไปปูหนังอืมสามเท่าไหร่
ห้าดี
ถาม
อะไรของมันอ่ะใช่ไหมมันจะได้เข้ารูปเยอะ
ห้าดีก็หลายบาทอยู่ เนี่ยถูกหวยงวดนี้แหละทุกคน
ๆซื้อตัวละสิบบาท
<laughs> แล้วก็ถูกสามตัวสิคะ
โอเคคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ